มีความเป็นไปได้ว่า Ford อาจจะเพิ่มรุ่นใหม่ในไลน์อัพของ All-New Everest ในอนาคต ด้วยรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อ ที่มีความเป็นรถยนต์ออฟโรดมากขึ้น หลังจากที่มีภาพประกอบการจดสิทธิบัตรหลุดออกมา ซึ่งดูคล้ายกับรุ่น Wildtrak ของ Ford Ranger ในขณะที่รุ่น Hardcore อย่าง Raptor อาจจะเป็นเรื่องที่ดูไกลตัวเกินไปในขณะนี้สำหรับ Everest ภาพประกอบการจดสิทธิบัตรชุดที่ว่าเป็นภาพที่ถูกยื่นให้กับสำนักทรัพย์สินทางปัญญาของประเทศออสเตรเลีย ซึ่งไม่ได้ระบุถึงรุ่นของรถ โดยภาพดังกล่าวแสดงเห็นดีไซน์ด้านหน้าที่เหมือนถอดแบบมาจากรุ่น Wildtrak ของ Ranger โดยเฉพาะในส่วนของบานกันชนด้านหน้าที่สื่อต่างประเทศอย่าง Drive ได้เพิ่มสีสันเข้าไปให้เห็นชัดยิ่งขึ้น ส่วนล้ออลอยก็เป็นดีไซน์ที่ใช้กับ Ranger รุ่น Wildtrak มีขนาดราว สิบเก้าถึงยี่สิบ นิ้ว สื่อรายดังกล่าวได้ติดต่อไปยัง Ford ออสเตรเลียเพื่อสอบถามเกี่ยวกับชุดภาพเหล่านี้ ซึ่งได้รับคำตอบว่า Ford มักจะทำการจดสิทธิบัตรให้กับทรัพย์สินทางปัญญาต่างๆเป็นปกติอยู่แล้ว ซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีผลิตภัณฑ์นั้นๆถูกพัฒนาออกสู่ตลาดทุกรุ่น แต่ Ford ก็ไม่ได้ฟันธงว่าจะไม่มีรุ่นพิเศษเพิ่มเติมจากไลน์อัพของ Everest ที่ทำตลาดอยู่ในปัจจุบัน โดยเอียน ฟอสตัน หัวหน้าทีมวิศวกรที่พัฒนา Ranger โฉมใหม่ได้เคยให้สัมภาษณ์เมื่อต้นปีว่า เราสามารถทำรุ่นอะไรขึ้นมาอีกก็ได้ หากพบว่ามีความต้องการของตลาดอยู่ ซึ่งแพลตฟอร์ม ที หก ที่ Ranger และ Everest ใช้ร่วมกัน มีความยืดหยุ่นมากพอ ที่ทำให้บริษัทสามารถพัฒนาอะไรใหม่ๆ ขึ้นมาได้อีก หลังจากที่ถูกสอบถามเกี่ยวกับรุ่น hardcore ของ Everest โฉมใหม่ และ Ford ก็รับฟังเสียงสะท้อนจากกลุ่มลูกค้าอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว อย่างไรก็ตาม ดูเหมือนว่า Everest รุ่น Hardcore อย่าง Raptor อาจจะเป็นเรื่องที่ดูไกลตัวไปมาก เมื่อ Ford พบว่ายังไม่คุ้มค่าในการลงทุนที่จะเพิ่มรถรุ่นนี้เข้าไปในไลน์อัพปัจจุบันของ Everest โดยเฉพาะในส่วนของบานประตูหลัง ซึ่งจะต้องมีการแก้ไขอยู่มาก เพื่อให้เข้ากับล้อหลังได้พอดี จากการขยายขนาดตัวถัง ซึ่ง Ford มองว่าต้องใช้เงินลงทุนที่สูงเกินไป และตลาดสำหรับ Everest Raptor ก็มีขนาดที่เล็กมากในตอนนี้ นั่นทำให้ในทางปฏิบัติแล้ว เป็นการยากที่เราจะได้เห็น Ford Everest Raptor ในอนาคต
พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ